ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็ มาอัปเดตนะคะ หลังจากที่คุณตาทันใจนะคะได้ลุก ขึ้นได้แล้วนะคะแล้วก็ กลับมาจากยกคุณยายเชอรี่ขึ้นแล้วก็มาดูจะเอาคุณตาทันใจไปแสดงนะคะตอนแรก มาดูที่ขานะคะ ขาแข็ง อากาศเย็นด้วยนะคะนี่ วันนี้ก็น่าจะหยุดนะคะ หยุดการแสดงไปหนึ่งวันนะ วันนี้แขกก็เยอะนะคะทำไงได้นะคะฝืน ฝืนน้องช้างไม่ได้นะคะวันนี้ เดินลำก็จะลำบาก นิดหน่อยนะคะแต่ว่าแต่ก็พอเดินได้นะคะแต่ว่าไปโชว์ไปแสดงอะไรไม่ได้นะ
น่าจะลูกช่วยพูดหนูเวลาถ่ายคลิปแบบจะเอามาก่อน วันนี้ก็จะลอง
<laughs> ไม้นี้นะก็จะหักแล้วนะ ไม้ท่อนนั้นนั่นก็หักลงไปแล้วนะเหลือท่อนใหญ่นะ จับกล้องไม่ได้เลยนะคะ <laughs> เจ๊ น้องหมากับพ่อน้องหมาเลยจับกล้องไม่ได้เลยเด้นี่ นี่นะคะดูรอยดินนะคะที่คุณตาทันใจดิ้น นานพอสมควรนะคะปกตินี้ไม่เคยเห็นนอนตื่นสายนะ โอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปหารางวัลไม่หาติ๊บเลยนะคะวันนี้ นอนพักอยู่บ้านอีกแล้วนะคะ อืมอ๋อ น่าจะเป็นขาขาฝั่งที่ ที่เขานอนแหละเนาะไอแข็ง นอนดิ้นเด้ เนี่ยร่องรอยการนอนดิ้นทางนู้นนะคะ อืม เดี๋ยวคุณพ่อต้องดันออกไปคืนบอก อืมแสดงว่านอนฝั่งนี้แน่เลยนะ แล้วก็ดิ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดิ้นมาดิ้นมาดิ้นมาจนถึงตรงนี้ แล้วพอดี บางกองขี้ช้างแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะคะมันต่ำ นี่นะคะร่องรอยการที่คุณตานอนดิ้นนะคะเมื่อ น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะคะ กว่าคุณพ่อจะได้มานะ นอนผิดท่าเลยนะ อนุมองไปโชว์มูเถอะนะ ปะปะว่ามันเสือกลิงเด้ เราเอาโซ่เข้านะคะเพราะวันนี้คุณพ่อจะไม่ ใส่ ปอกนะคะเพราะว่า เพิ่ง เกิดเหตุการณ์ ใหม่ๆนะคะกลัว ไม่จะไม่ขยับขยับขาไม่ลำบากนะ เขาต้องเอาโซ่เข้านิดนึง กะว่าให้ช้างตัวอื่นได้เดินทางเข้ามาแสดงได้นะคะ ถ้ามีเสียงลมเข้าแทรกซ้อนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยว ก็ เมื่อกี้ก็ได้ คุยกับ ครูเสือเอครูสิงห์นะคะ ได้ขอ น้ำใจนะคะจากครูสิงห์นะคะรถดินโอ้ ยายยายกล้วยหน่อย แล้วจะสั่งกล้วยให้คุณตาทันใจนะคะ มัน แล้วเราเอากล้วยยายมา มามาอยู่แดดมาตามมา อืม คุณหมอไม่รู้ไปไหนแล้วนี่คุณหมอ คุณหมอหายแล้วพ่อ ตอนนี้ เหมือนรถคุณหมอหายแล้วนะโอ้ยังเหรอโอ้อยู่นั่นอยู่นั่น อ่ะ ขายบีเท่าไหร่คะ เราสั่งกล้วยให้คุณตาทันใจนะคะ อืม
มันลม ต้มเลย มันเท่าไหร่เลย เนาะแต่ตัวนี้
ก็
อันนี้ปีสามสิบตอยอันนี้ยี่สิบ
พ่อก็ซื้อกล้วยแล้วนะเราซื้อกล้วยให้คุณตาทันใจกินแล้วนะ วันนี้ อืม ตามกลัวดุ้งเนอะ อืม ไอ้กันเจอตัวนี้ ฮะ ถ้าประกาศก็ต้องอย่างนี้ นี่จะไปไหนเล่นโซ่
กำลังคิดเลย
นะก็ดุ้งดู ดู
ไปตั้งมา
แล้วให้ยายเราเอาก็ได้โยไปเอาที่บ้านก็ได้มัน เออ มันจะถือกระตังมาเด้ อยากไปแสดงละสิ เห็นแขกเยอะเนี่ย ตาทันใจนะเห็นกล้วยลืมยากเลยนะ อ่าตาก็บวมขึ้นนะคะฝั่งด้านนู้น นะคะดูดูดู ได้กินกล้วยอีกแล้วนะ
คนชุมชนกันนะครับ ขอแนะนำชื่อนะครับให้รู้จักกันก่อนนะครับว่าทั้งสองเชือกมีชื่ออะไรบ้างนะครับ
โอ้ กินทีเดียวสองหวีเลยนะคะ
ที่เชือกใหญ่ก่อนนะครับ
วันนี้พักการแสดงไปหนึ่งวันนะคะวันนี้ก็พี่พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะคะวันนี้ไม่ได้ค่าขนมเลยนะวันนี้
เชือกเล็กทางนี้นะครับมี
แล้วก็ อยู่
ตัวกระดาษสีขาวนะครับปรบมือกับคุณน้องแสนคำด้วยนะครับ คุณพี่สาย
อืม
คุณน้องแสนคำ
ต้องอยู่ห่างๆนะคะ
นี้นักแสดง
เพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่นะ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรนะคะคุณตาทันใจ บางครั้ง บางครั้งมีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามา เยี่ยมชมศูนย์โคชศึกษาของเรานะคะ เข้าไปถ่ายรูปโดยไม่มีควานเนี่ย <laughs> ยืนท่านี้แหละค่ะทุกครั้งแต่ตอนนั้นมันมี เนินสูงนะคะเนินสูงคุณตาทันใจก็จะถอยไปอยู่ข้างหลังนู้น ยืนให้ถ่ายรูปเฉยเลยนะ <laughs> คุณตาเราเท่มากเลยนะ
ทั้งสองผลงานนี้นะครับ หลังจากที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราจะอัปเดตเรื่อยๆให้พี่พี เอฟ ซี ดูนะคะ ส่วนช่องคุณตาทันใจก็ปลิวไปแล้วนะคะไม่ได้ปลิวเพราะว่าโดนอะไรนะคะ คือ reset โทรศัพท์นะคะ reset โทรศัพท์แล้วจำอีเมลไม่ได้นะอีเมลจำได้นะคะแต่จำรหัสไม่ได้ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ในช่องคุณตาทีดอทันใจด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีโอกาสก็จะเปิดใหม่นะคะก็ฝากพี่พี เอฟ ซี รอติดตามช่องคุณตาทันใจด้วยนะคะ เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ ไปกินน้ำมาเมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าไปแสดงไม่ได้เลย ขาแข็งนะคะก็เลยมาอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ดู เมื่อก็กลับมาจากคุณยายเชอรี่นะคะกลับมาก็มาเอาคุณตาไป กิน น้ำนะคะพอกินแล้วก็โอ้โห ขาแข็ง แข็งข้างที่คุณตานอนไม่ลุกนะคะลุกไม่ขึ้น
ท่านได้เห็นนะครับจะช้าเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ต้นไม้ข้างหลังนู่นนะคะ
ท่านเป็นครบไปเรื่อยๆ
ก็จะหัก
เงียบๆด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวช้างเราไม่มีสมาธินะครับทุกคนอย่าส่งเสียงดังนะครับ
น่าจะหักไปฝั่งด้านนู้นนะคะ
พูดได้ก็อย่าเสียงอย่าส่งเสียงดังนะพูดค่อยๆค่อยๆกันค่อยๆ ได้ยินเสียงลำโพงทำไมอาการเนี่ย
อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าว่ามีอะไร เกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ ผิดปกตินะคะ ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ได้ ทายาเอ้ยทาน้ำมันนะคะ น้ำมันเส้นลุกนะคะ ให้แล้วนะคะ ยานวด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อน่าจะไปขอยามาอีกนะคะ ยากับคุณหมอสุรินทร์นะคะ หมอโรงพยาบาลช้างสุรินทร์เรา ขนาดหญ้าเมื่อคืนนะคะ ที่คุณแม่เอามาวางลงให้นะ ใส่รถปิกอัพมา คุณแม่ให้เยอะมากเลยนะ ตื่นเช้ามาไม่เหลือเลย กินหนักพอสมควรนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ คือแบบคุณพ่อแบบว่าตกใจมากคือแบบโอ้โหกินแบบหนักมาก กินแต่ว่า ตื่นเช้ามานะคะ ลุกไม่ขึ้น คือเออออกเยี่ยวออกหมดเลยนะคะจนท้องแม่จนว่าพี่ เอฟ ซี ดูในไลฟ์สด บอกว่าโอ้ยทำไมคุณตาผอมจังเลยอะไรเงี้ย คือไม่ใช่นะคะ ที่จริงมีท้องมากกว่านี้นะคะ แต่คุณตาได้ขับออกหมดแล้วตอนลุกไม่ได้นะคะ คือ ฉี่ราดเยี่ยวราดอะไรอึราดหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ คุณตาสีดอทันใจนะคะ แล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอขอโทษขออภัยในคำพูดคำจาให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ ก็หนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งการติดตามให้ช่องคุณตาทันใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ